โอเคสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมมาแนะนำเกม World of Warships นะครับ แน่นอนว่าดูจากชื่อเราก็รู้แล้วว่ามันเป็นเกมสงครามเรือเกมหนึ่งนะครับ ซึ่งระบบที่จะมีในเกมนี้เนี่ยหลักๆก็จะเป็นระบบที่ทำสงครามด้วยทางเรือนะครับ โดยสิ่งที่เราทำได้คือเราจะสามารถเลือกเรือเนี่ยเพื่อออกไปรบได้นะครับ โดยเรือเนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมด สิบสาม ประเทศนะครับ แล้วก็ระบบผู้นำนะครับผมที่จะเป็น skill passive ให้เราใช้นะครับในเรือต่างๆที่เราเล่นนะครับผม รวมถึงนะครับถ้าใครเป็นคนที่ชอบในด้านของเรือรบนะครับผมเราสามารถที่จะเลือกเรือสักลำหนึ่งลำที่เราชอบนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนท่าเรือตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เมื่อเรากดเปลี่ยนนะครับ พื้นหลังตรงเนี้ยก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับ ซึ่งมีให้เลือกก็หลายแบบอยู่นะ เยอะมากๆเลยนะครับ แน่นอนว่ามันมีไปถ่ายรูปคุณสามารถถ่ายได้นะครับเผื่อคุณเป็นคนชอบเรือ โดยตัวเกมเนี่ยจะเป็นการเล่นแบบทีมนะครับผม คุณจะต้องจับคู่ไปปุ๊บเล่นกับทีมคุณแล้วก็ชนะฝ่ายตรงข้ามให้ได้ หรือว่าจะเล่นออนไลน์กับเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับทาง World of Warships เนี่ยมีกิจกรรมนะครับผม โดยต้องกรอกโค้ดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตรงนี้ด้วยนะครับ YUBARI นะครับ คือถ้าใครจะเล่นเนี่ยกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปผมนะครับ จะได้รับของรางวัลนะครับที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตามนี้เลยนะครับ ใครที่มีความชื่นชอบทางด้านเรือรบเนี่ยผมแนะนำให้ลองโหลดมาเล่นดูครับเพราะว่าระบบในเกมเนี่ย gameplay ค่อนข้างจะสมจริงประมาณหนึ่งเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบเรือรบ แล้วก็มีระบบ login รายวันเพื่อรับของเป็นวันๆด้วยนะครับ ซึ่งนะครับตัวเกมเนี่ยมันมีระบบภาษาไทยด้วยนะ ถ้าใครจะเปลี่ยนเนี่ยเวลาเราโหลดเกมมามันจะมีตัว game center ใช่ไหมเหมือนตัว launcher ให้เรากดเปิดเกมอีกทีนะครับ มันจะมีในสองส่วนก็คือส่วนของตัวไอตัวเนี้ยเองอ่ะไอตัว launcher เองเนี่ยก็จะเปลี่ยนภาษาได้นะครับ ถ้าเราตั้งตรงเนี้ยเป็นไทยเนี่ย เกาะเนี่ยตัวแผงมันจะเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยแค่นี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในเกมเนี่ย World of Warships เนี่ยคือเราต้องมาตั้งอีกทีหนึ่งก็คือตรงนี้ มันจะเขียนว่าการตั้งค่าเกม ถ้าสมมุติว่าเราตัวแผงเราเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะเขียนว่า game setting นะครับก็กดมาตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยอยู่ตรงนี้อ่ะ ทีนี้เวลาเราเข้าเกมไปมันก็จะเป็นภาษาไทย ทีนี้เนี่ยเวลาเราจะเข้าไปเล่นเนี่ยมันก็มีเรือหลายลำมากๆนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ซึ่งเรือแต่ละลำเนี่ยก็จะอยู่ในประเทศต่างๆนะก็มีความแตกต่างกันนะครับ stat ก็จะสามารถดูได้ตรงนี้ครับผมก็จะเป็น stat ต่างๆนะครับอ่าอย่างเช่นการซ่อนพรางเนี่ยคือในตัวเกมเนี่ยมาถึงตอนแรกเราจะยังไม่ได้เห็นเรือฝั่งตรงข้ามเลยนะ มันจะต้องถูกตรวจจับนะครับด้วยเรือลาดตระเวนหรือว่าด้วยอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งถ้ามี stat การซ่อนพรางเยอะมันก็จะตรวจจับได้ยากครับอะไรประมาณนี้ความคล่องตัวก็จะเป็นพวกความเร็วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าการดำน้ำหรือว่า damage ก็จะเป็นพวกกระสุนนะครับ ตัวปืนใหญ่ก็จะมีบอกพวกระยะยิงอะไรพวกเนี้ยความทนทานก็คือเลือดนะครับประมาณนั้น ซึ่งก็จะมี stat บอกตรงนี้ทั้งหมดเลย ซึ่งถ้าใครเนี่ยไม่ถนัดภาษาอังกฤษก็ภาษาไทยก็มีนะครับ อย่างที่บอกก็สามารถมาอ่านภาษาไทยดูตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็น ระบบของตัวเรือซึ่งเรือแต่ละลำแน่นอนว่า stat ไม่เท่ากันนะครับต่อมาจะเป็นระบบผู้บัญชาการครับคือเมื่อเราเลือกเรือไปเล่นเสร็จเนี่ยเราจะต้องเลือกผู้บัญชาการนะครับผมก็จริงๆเรือลำหนึ่งถ้าเราเลือกมันจะมีผู้บัญชาการให้เราอยู่แล้วเราสามารถที่จะกดเปลี่ยนผู้บัญชาการตรงนี้ได้ด้วยนะครับระบบผู้บัญชาการก็ง่ายๆครับมันจะมีแต้มนะครับให้เราอัพทักษะทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แต้มซึ่งแต่ละทักษะเนี่ยก็ใช้แต้มไม่เท่ากันนะครับอย่างอันนี้ก็จะใช้แค่หนึ่งนะครับลงมาข้างล่างหน่อยก็จะใช้สองอะไรประมาณนี้ซึ่งคุณสามารถอ่านเอาได้ว่าคุณจะเล่นอะไรมันคือ passive ตัวละครนั่นแหละความเร็วตอร์ปิโดอะไรพวกนี้คือมันก็จะทำให้กระสุนยิงเร็วขึ้นนะครับหรือว่าอันนี้ก็จะเป็นความเร็วในการเปลี่ยนกระสุนนะครับลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ง่ายๆเลยนะครับมันดูเหมือนเยอะจริงๆมันก็ไม่เยอะมากถ้าเราจะนั่งอ่านมันนะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครไม่อยากอ่านนะครับอยากเล่นแบบไม่คิดอะไรเงี้ยซึ่งตัวเกมมันมีระบบแนะนำมาให้นะครับก็มันจะขึ้นเป็นแถบเหลืองๆตรงนี้นะครับจะเป็นทักษะที่แนะนำคือถ้าคุณไม่อยากอ่านคุณสามารถกดอัพตามที่แนะนำอ่ะนะครับเมื่อเราเลือกที่มันแนะนำเสร็จปุ๊บเนี่ยคือมันจะลงประมาณ ยี่สิบเอ็ด แต้มพอดีนะอันนี้คือผมเลือกเฉพาะที่แนะนำนะครับเห็นไหมอ่ะซึ่งแต่ละเรือแต่ละลำเนี่ยแล้วก็ผู้บัญชาการแต่ละคนมันก็จะแนะนำไม่เหมือนกันนะครับก็อาจจะเข้ากับเรือชนิดนั้นๆนะครับแน่นอนว่าถ้าเราไม่ได้มี playstyle เฉพาะตัวแบบหรือเราเพิ่งเล่นเงี้ยผมแนะนำว่าเล่นตามที่แนะนำไปก่อนก็ได้อาจจะไม่ต้องไปอ่านจะได้ไม่ต้องปวดหัวเยอะนะครับแต่ถ้าใครเล่นบ่อยๆเล่นชินแล้วอาจจะมี playstyle ที่ต้องอัพ passive เฉพาะตัวอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนอกจากนี้นะครับถ้าเราจะดูรายละเอียดในตัวเกมเราสามารถกด อี เอส ซี และกดตรงการช่วยเหลือได้นะครับซึ่งก็จะมีบอกปุ่มในการบังคับนะครับผมว่าใช้อะไรบ้างในการบังคับรวมถึง พวก stat ตัวเรือต่างๆนะครับสถานะไอคอนบางอย่างเช่นถ้าเราถูกตรวจจับมันจะขึ้นสัญลักษณ์นี้นะอะไรเงี้ยถูกตรวจจับโดยเครื่องบินขึ้นสัญลักษณ์นี้อ่าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ไอคอนตัวเรืออะไรพวกนี้มีบอกหมดนะครับรวมถึงพวกของอาวุธนะครับกระสุนต่างๆนะครับว่ากระสุนไหนทำอะไรบ้างอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นกระสุนของเรือปกติที่เราใช้ยิงกันเนาะมันก็บอกว่ามันจะเป็นกระสุนที่มีประสิทธิภาพกับเรือที่เกราะบางนะครับก็คือไม่ใช่เรือที่เป็นเกราะหนักนะครับอันนี้เป็นกระสุนเจาะเกราะก็มีผลต่อเรือที่มีเกราะหนานะครับอะไรประมาณนี้กระสุนตอร์ปิโดอะไรพวกเนี้ยมีบอกหมดนะครับก็จะอยู่ตรงนี้ว่าไอคอนต่างๆทำอะไรได้นะครับซึ่งถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยไอคอนไหนเนี่ยก็ง่ายๆเลยเปิดมาตรงที่ผมบอกเนี่ยตรงนี้ก็จะมีบอกซึ่งเราสามารถมาอ่านได้เลยว่าในแต่ละอย่างในแต่ละส่วนมีไว้ใช้ทำอะไรนะครับผมตัวเกมเนี่ยมันก็ถือว่าค่อนข้างลึกนะครับก็ระบบสถานะเรือเนี่ยเราก็จะมีเยอะเลยก็จะมีน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมก็คือน้ำท่วมอ่ะคือเรือมีรอยรั่วน้ำก็ท่วมประมาณนั้นโดนไฟไหม้ก็คือโดนไฟไหม้นะครับต่อไปนะครับเนื่องจากมันเป็นเกมการเล่นแบบทีมนะครับมันเลยมีระบบหนึ่งที่อ่าบางคนอาจจะชอบนะครับถ้าหากว่าชอบเกมการเล่นแบบทีมที่มันมีแบบมีการวางแผนหรือว่ามีกลยุทธ์นะครับก็คือเราสามารถเปิดตัวกรองตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีชนิดของเรือนะครับแล้วก็ประเทศนะครับซึ่งที่สำคัญที่ผมจะอธิบายคือชนิดของเรือนะครับสัญลักษณ์แบบนี้คือเรือดำน้ำนะครับแต่ละชนิดเนี่ยจะมีหน้าที่ต่างกันครับให้คุณคิดว่าเรือดำน้ำเนี่ยเป็นเรือที่ถูกตรวจจับค่อนข้างยากแล้วก็ทำ damage ถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะมันเหมือน assassin อะเหมือนเรา wind walk อยู่อะแม่งดำน้ำอาจจะถูกตรวจจับได้ยากอะไรเงี้ยแล้วเราก็สามารถขึ้นมายิงศัตรูได้นะครับเออลงเป็นประมาณ assassin เลยลอบฆ่าอะไรประมาณนี้ทำ damage นะครับแต่ก็ มันก็ไม่ใช่ damage หลักหรอกนะครับ ต่อไปคือเรือพิฆาตนะครับ เรือพิฆาตเนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ จากที่ผม research มานะครับ มันทำหน้าที่เป็นเหมือน ถ้าเป็นในเกม shooting เนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือน sniper ครับ คือคอยอยู่กองหลังอยู่ระยะไกลแล้วก็ทำ damage จากระยะไกลนะครับผม ต่อมาเป็นเรือลาดตระเวนนะครับ เรือลาดตระเวนเนี่ยจะเหมือนตัว spot หรือว่าตัว scout นะครับที่คอยระบุตำแหน่งให้ทีมนะครับ อย่างที่บอกคือเราไม่เห็นไม่ได้เห็นเรือฝ่ายตรงข้ามตั้งแต่แรก แต่ว่าเราจะต้องมี scout เนี่ยในการเข้าถึงฝ่ายตรงข้ามนะครับ เพื่อที่จะทำให้เปิดเผยตำแหน่งฝ่ายตรงข้าม แล้วก็จะทำให้เพื่อนเราเนี่ยสามารถทำ damage ได้นะครับ ประมาณนั้น ต่อมาคือเรือประจันบานนะครับ เรือประจันบานก็ค่อนข้างจะถึกนะครับ แล้วก็สามารถยิงประจันหน้าได้ ซึ่งจะเป็นเหมือนเรือที่อยู่ frontline นะครับ อารมณ์ประมาณ fighter นะครับ แต่ก็จะบอกว่าเป็นแท้งก็คงไม่ใช่ เพราะว่ามันมันค่อนข้างจะเป็น damage ที่ค่อนข้างสูงนะครับ มันอารมณ์ประมาณ fighter มากกว่าที่ทำ damage ได้นะครับทำ damage ได้สูงด้วย เปรียบเทียบเป็น carry แล้วกัน carry ที่ยืน frontline นะครับ ประมาณนั้น ต่อมานะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรือที่เล่นยากที่สุดนะครับ ก็คืออ่าเรือบรรทุกเครื่องบินครับ หน้าที่ของมันเนี่ยเป็นเหมือนตำแหน่งที่ทำทุกอย่างนะครับ อารมณ์เหมือนอ่าเป็นจุดเปลี่ยนของทีมก็ถ้าเป็น L ก็เป็นตำแหน่งป่าเอออะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือคอยทำทุกอย่างเลย คือทำ damage ตรวจจับด้วยเออมันปล่อยเครื่องบินได้ด้วย มีเครื่องบินไว้ตรวจจับนะครับ แล้วก็ต้องทำ damage ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผม เรียกได้ว่าเป็นเรือที่น่าจะเป็นตัวแบกได้ถ้าหากว่าเราเล่นเป็นนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในระบบของเรื่อง role นะครับของเรือชนิดต่างๆ ซึ่งถ้าใครชอบเกมที่มีแบบแผนเนี่ยแล้วก็มีตำแหน่งชัดเจนเนี่ยก็แนะนำครับ World of Warships สำหรับคนที่ชอบเรือนะครับผมที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับก็จะเป็นพวกประเทศเฉยๆให้เรากองนะครับแล้วก็จะเป็นพวกระดับของเรือนะครับผมอ่ะงั้นผมไม่พูดให้เสียเวลาละคือเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะครับสักหลายๆตำแหน่งแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล่นเป็นเรือประจันบานนะครับผมไม่รู้ว่าจะเข้ากับชีวิตผมหรือเปล่านะครับก็ในส่วนของ passive ผมขออัพตามที่เขาแนะนำเลยกันนี่ครับผมลำค่อนข้างใหญ่แล้วก็เลือดค่อนข้างเยอะนะครับคำถามคือมันเร็วแค่ไหนเรือประจันบานนะครับรอดูก่อนแต่ว่าความเร็วขึ้นค่อนข้างช้านะอันนี้ผมกด full ไปแล้วนะครับผมก็ระบบบังคับนะครับคือเรามีหน้าที่แค่กดเอ่อ A กับ D เนี่ยในการหันซ้ายหันขวานะครับส่วนเรื่องเดินไอเดินไปข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นระบบเกียร์นะทุกคนเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยที่มันสลับได้ถ้าเป็น full เนี่ยก็คือแบบเออเต็มเหมือนเดินแบบเต็มที่อ่ะเต็มกำลังนะครับผมแล้วก็จะมีสามส่วนสี่ หนึ่งส่วนสองแล้วก็ stop อะไรพวกเนี้ยคือเราแค่ปรับเกียร์นะครับว่าเราจะเอาเกียร์ไหนพอเราปรับได้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะ เดินไปข้างหน้าเออตามที่เราปรับนะครับหรือว่าหยุดถอยหลังอะไรตามที่เราปรับนะแล้วเราก็มีหน้าที่แค่บังคับซ้ายขวาเท่านั้นเองอย่างตอนนี้ผมปรับ full ไว้นะครับความเร็วมันจะก็ขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง full นะครับซึ่งเรือแต่ละลำเนี่ยความเร็วในการขึ้นมันก็ขึ้นไม่เท่ากันนะซึ่งถ้าจะหักเลี้ยวอะไรพวกนี้มันก็ต้องลดความเร็วใช่ไหมมันก็ต้องกะตรงนี้ด้วยเอออันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่ยากนะครับอย่างเรือประจันบานเนี่ย ที่ผมเลือกเนี่ย ผมรู้สึกว่าความเร็วมันขึ้นค่อนข้างช้าเลยนะแบบปรับ full ไว้ตั้งนานแล้วก็ต้องรอประมาณถึงความเร็วถึงจะขึ้นเยอะนะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะหยุดหรือเวลาเราจะเลี้ยวเนี่ยมันก็จะค่อนข้างยากนะครับผมแล้วก็จะมีกระสุนตอร์ปิโดด้วยนะอ่าอันนี้น่าจะมีไว้ยิงเรือดำน้ำแล้วก็มีไว้ยิงเรือข้างๆนะครับในเรือที่อยู่ข้างๆได้ ส่วนอันนี้ อ่ากระสุนเจาะเกราะกับกระสุนจะกระสุนเจาะเกราะหนักกับกระสุนเจาะเกราะปกตินะครับผมจริงๆผมว่าเรือที่ดีเราควรยิงโดนตั้งแต่ระยะนี้โอเคตอนนี้เราก็เห็นศัตรูละอยู่ประมาณสิบเมตรนะครับซึ่งเราสามารถกดแบบเมาส์กลางได้นะมันจะยิงแบบว่าตามกระสุนไปให้นะครับผมว่าแล้วเราจะเห็นกระสุนเราว่ามันไปถึงเป้าหมายหรือเปล่า อ่าพูดอาจจะงงเดี๋ยวผมยิงให้ดูโอเคมันก็ต้องกะประมาณนึงนะครับผมว่าดูจากความเร็วของเรือลำนี้ผมยิงลำข้างหลังนะ หรือว่าลำข้างหน้าจะง่ายกว่าลำข้างหน้าดีกว่าความเร็วประมาณนี้ผมว่าน่าจะประมาณตรงนี้อ่ะ นะครับผมเดี๋ยวรอบรรจุกระสุนเสร็จก่อนแล้วก็ยิงเออแต่ว่าเขาหักมาวะ ถ้าอย่างนี้น่าจะตรงนี้ไหม โดนป่ะคิดว่า โอ้โหนิดเดียว อ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับว่าแต่เราเดี๋ยวนะ อีกนัดหนึ่ง โดนไหม โอ้โหนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวตลอด โอเคก็ไม่โดนนะครับเราก็ต้องรอ reload กระสุนนะคือต้องบอกว่าชีวิตจริงกระสุนมันก็ reload เราแต่เพื่อนเพื่อน เพื่อนใจเย็นเพื่อนเอาหัวมงเราทำไมโอเคกระสุนเรา reload พร้อมแล้วระยะนี้ผมไม่พลาดแน่นอน เต็มเต็มครับ ใกล้จ่อขนาดนี้ต้องโดนแล้วล่ะพี่ เฮ้ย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  เห็นแล้วเราก็จะมีปืนเล็กนะครับที่คอยยิงข้างๆให้เรานะครับผมโอเคถ้าเข้ามาข้างๆนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นกระสุนอันนี้ กระสุนโซน่าแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าไงกระสุนตอร์ปิโดแล้วก็ยิง โอเคอันนี้น่าจะโดนนะครับ โดนแหละมาข้างๆนี้โอเคเขายิงโดนเราเหมือนกันนะเรายิงโดนเขาเหมือนกัน เนี่ยเราก็ซ่อมเรือนะครับ
Hull breach. We're taking on water quickly.
ปึ๊บ
Problem solved, sir.
อันนี้น่าจะแตกแล้วนะเรือลำนี้ของเขาโอเคแตกละโอเคตรงนี้จบแล้วครับเราก็ไปยึดจุดต่อนะครับเนี่ยก็เล่นประมาณนี้แล้วก็อ่าฆ่าศัตรูให้หมดนะครับหรือไม่ก็ยึดจุดให้ยึดยึดจุดให้หมดลิ้นพันละอ่ะก็ประมาณนี้ซึ่งตอนนี้ทีมเราได้เปรียบนะครับศัตรูเหลือแค่ลำเดียวละเกมนี้ก็น่าจะชนะนะผมไม่น่าจะต้องทำอะไรผมแค่ยิงสองลำนั้นเองนะครับโอเคผมเห็นละลำสุดท้ายของศัตรูนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับอ่ะผมใช้กระสุนนี้ มันจะปล่อยลงในระยะสิบวิใช่ไหมผมว่าสิบวิน่าจะประมาณนี้สิบสามวิ หรือไม่จะเร็วไปวะ อ่ามันจะเห็นเป็นเครื่องบินนะครับประมาณแปดเจ็ดหกห้าโดนไหมผมไม่โดนห้าวิกะไม่ค่อยถูกฮะเพิ่งเล่นเพิ่งเล่นอ่าอันนี้โดนแน่นอนผมมั่นใจ ปั๊บโดนครับผม โอเคแล้วก็เข้ามาในระยะนี้ละ กะเครื่องบินทิ้งเอาไว้แล้วก็ยิง อ่าตอร์ปิโด ประมาณนี้โดนแน่นอนโอเคก็น่าจะชนะแล้วครับน่าจะแตกละ อ่า เนี่ยครับเกมก็เล่นประมาณนี้ซึ่งก็ต้องเน้นการกะระยะนะใครที่ชอบการคำนวณแบบว่าเออยิงไกลๆแบบแล้วยิงโดนเนี่ยเห็นแล้วมันฟินเนี่ยผมว่า โอเคนะคือผมว่าก็เคยเล่นอะไรคล้ายๆประมาณเนี้ยมันอารมณ์เหมือนอ่าถ้าเปรียบเทียบเหมือนคุณตีกอล์ฟก็ได้เออถ้าคุณตีกอล์ฟจากระยะไกลแล้วคุณตีลงหลุมเนี่ยมันมันก็รู้สึกฟินใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันคือคุณยิงกระสุนจากระยะไกลแล้วมันยิงโดนเรือข้าศึกเนี่ย อ่ามันมันก็ให้ความรู้สึกคล้ายๆประมาณนั้นนะครับนั่นแหละผมเลยบอกว่าถ้าใครที่ชอบเรือรบอ่ะแล้วก็ชอบแบบอ่าการเล่นเป็นระบบแบบนี้เออผมค่อนข้างแนะนำนะครับอันนี้จริงๆรอบนี้เราลองเล่นเป็นเรือแบกดูบ้างไหมเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับผมไม่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะไม่รู้ทำไมมันเล่นยากหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราจะลองเล่นเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินดูนะครับเมื่อกี้เราเล่นเรือประจันบานไปแล้วนะครับผม ซึ่งผมปกติผมก็ไม่ค่อยชอบเล่น assassin นะผมก็เลยไม่ชอบเล่นเรือดำน้ำนะครับเรือลำใหญ่มากอย่างว่าแหละเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินเรื่องจริงก็ใหญ่แบบใหญ่มากก็วางเครื่องบินไว้บนเรือได้ครับคือแล้ว โอ้โหมันเล่นยังไงวะ <laughs> เฮ้ยทำไมมันมีอันนี้เป็น auto อ่ะเออการซ่อมเรือเป็น auto เครื่องบินตรวจจับเป็น auto คือพวกนี้จะเป็น auto คือปล่อยออกมาให้หมดเลยเหรออันนี้น่าจะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดเหรออันนี้เป็นเครื่องบินยิง ไม่เล่นยังไงวะมันดูไม่เหมือนเรือปกติเลยไม่มีกระสุนให้ยิงด้วยนะครับกระสุนปกติโอเคเราเร่งความเร็วนะครับผมเราน่าจะต้องไปผมว่าเรือเรามันลำค่อนข้างใหญ่เราไปจุด A แล้วกันนะครับที่มันโล่งๆไม่มีอะไรนะครับเฮ้ยผมก็พยายามจะเปลี่ยนทิศทางนะอูมันหันค่อนข้างช้าเลยนะคือเป็นเรือที่ค่อนข้างจะอ้วนนิดนึงแล้วก็น่าจะเถอะทะความเร็วเท่าไหร่มาดูกันนะครับถ้าเทียบกับเรือพิฆาตแต่ความเร็วขึ้นค่อนข้างไวนะไวกว่าเรือพิฆาตอีกนะผมลองปล่อยเครื่องบินจู่โจมดูได้ไหมผมอยากลองปล่อยดูมันทำอะไรได้วะ กดหนึ่งอีกครั้งเพื่อปล่อยอ่ะกดละแล้วไงต่อ คือเราต้องเป็นคนบังคับเครื่องบินด้วยเหรออ๋อนี่ใช่ไหมที่ที่เขาว่ามันเล่นยากนะครับแล้วเครื่องบินแม่งทำอะไรได้ อ๋ออ๋อเครื่องบินก็จะมีหนึ่งนะครับ อ่ามี R มี T โอ้โห อันนี้คืออะไร F น่าจะเป็นลง อ่าโอเคเราปล่อยเครื่องบินลาดตระเวนไปละ คือคือส่วนใหญ่เราไม่ต้องยุ่งกับเรือใช่ไหมเราแค่บังคับเรือให้มันตรงๆไปแล้วเราก็บังคับเครื่องบินเป็นเป็นหลักน่าจะประมาณนั้นนะครับเรายังไม่พบอะไรเลยนะตอนนี้เอ้ยเราพบแล้วลำหนึ่งนะครับเอ๊ไปเราลองดู เอ๊เราเล็งก่อน ไม่โดนฮะ ทำการเล็งเป้าหมาย โอเคผมว่าผมยังไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่มาเป้าหมายเรานะทำเป้าหมายต่อ โดนไหมอย่างนี้ผมว่าน่าจะ น่าจะโดนไหมโอ้โหไม่โดน <laughs> จะอ้วก <laughs> กายยากอยู่นะ โอเคโอเคมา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  เฮ้ยผมว่ามันก็สนุกดีนะตำแหน่งนี้ <laughs> ไปแทงเข้าไปครับแทงกระสุนไปเราต้องไปให้ถึง ฮึบ โอ้โหไม่โดน ยังยังยัง อ่ะไป โดนแล้วเย้ สองพันเก้าร้อย damage โดนแล้ว โอ้ยยิงตั้งนานโดนสักทีโอเคผมเริ่มเข้าใจละ โอเคครับต่อไปอีกลำหนึ่งครับของศัตรูเออเราก็อยู่หลังเขาอย่างนี้แล้วก็ส่งไปเรื่อยๆได้เลยนะแค่เอารอยึดจุดไปนะครับแล้วก็ส่งเครื่องบินไปยาวๆได้เลยนะเออมันเป็นตำแหน่งที่ก็ก็ดูเล่นสนุกดีนะแต่นั่นแหละมันเป็นตำแหน่งผมพอใจว่าทำไมเป็นตำแหน่งแบกโอเคศัตรูเหลือเรือบรรทุกเครื่องบินเหมือนกันนะครับเหมือนกับเรานะครับผมซึ่งอยู่ตรงไหนเรายังหาไม่เจอนะครับตอนนี้ผมผมมายังหาไม่เจอ ในแมปมันก็ยังไม่ขึ้นนะเออมันอยู่ตรงไหนวะคือเรือบรรทุกเครื่องบินน่ะมันน่าจะอ่าเนี่ยผมเจอละคือเขาก็อยู่ลึกนะครับ คือเขาอยู่ลึกเหมือนเราแล้วก็คอยปล่อยแต่เครื่องบินมาเหมือนเราเนี่ยแหละโอเคแต่ผมเจอละ อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็ tag อันนี้เพื่อนน่าจะเห็นแล้วนะ เพราะว่าเราเป็นเราเราตรวจจับได้นะครับ คือเพื่อนก็ส่งมาตรวจจับแล้วด้วย เพราะนั้นทุกคนน่าจะรู้ตำแหน่งหมดแล้วนะครับ มา มาดูกัน ฮึบ ยัง ยังไม่ได้ ใจเย็นๆ ยังไม่ถึง ผมว่ามันไม่น่าจะถึงหรือเปล่า ให้อย่างนี้ ผมเอาเครื่องบินมงมาเลยได้ไหม ปั๊บ โดนปะ โอเค ไม่โดนนะครับ อ้าว จบแล้ว เพื่อนยึดจุดเสร็จแล้วนะครับ โอเค เฮ้ย ผมชอบอ่ะนะ ผมชอบอันนี้นะ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างสนุกดี ผมอยากเล่นอีกรอบอ่ะ โอเค อันนี้ผมติดใจมากจนต้องลองเล่นอีกรอบเลยนะครับ คือผมรู้สึกว่าผมชอบตำแหน่งนี้แหละ <laughs> โอเค สิ่งที่ผมจะทำนะครับ ถ้าอย่างนี้ผมจะขับเรือไปไว้ใกล้ๆจุด A หรือไม่ก็ตรงจุด A ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวหันหน้าเรือทิ้งไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวพอมันใกล้จะถึงก็ค่อยว่ากันนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเล่นเครื่องบินนะครับ ส่งไปจุด B กับจุด C นะครับ หรือว่าก็เคลียร์จุด A ให้เสร็จก่อนก็ได้นะครับ โอเค ตรงนั้นมีเรือพิฆาตกับเรือลาดตระเวนนะครับของฝั่งศัตรูนะครับผม ผมก็พร้อมเรียบร้อยละ อีกระยะสิบเมตรนะครับ ไปไป เขาก็น่าจะเห็นเราแล้วล่ะ อันนี้ก็เป็นจุด A เนาะ ผมก็มาเคลียร์จุด A ก่อนเลยแล้วกัน จุดที่ผมอยู่ใกล้นะครับ แล้วก็เราก็ทำการเล็งก่อนนะครับผม ปับยิง อ่ะโดนนะครับผมอันนี้ แต่ว่าโดนนิดเดียว เออ ก็ไม่นิดมั้ง ก็เจ็บอยู่ปะเมื่อกี้ ผมว่าได้ได้ damage อยู่นะ โอเค มา เอาใหม่ครับผม แล้วก็ทำ damage เรื่อยๆนะครับ ไป อันนี้เป็นเรือดำน้ำฝั่งศัตรูนะครับ จริงๆเราจมเรือดำน้ำได้ก่อนก็ดีนะ เพราะว่ามันเป็นเรือที่ค่อนข้างน่ารำคาญนะครับ คือเพื่อนเราก็ไม่ชอบเรือดำน้ำนะ ประมาณนี้ แต่ว่ามันมีเป้าหมายเยอะ แต่เรือดำน้ำใกล้พังละ ผมว่าเพื่อนน่าจะเก็บได้นะ ผมว่าผมไปเรือลาดตระเวนเลยดีกว่า โอเค เพื่อนเก็บเรือดำน้ำได้พอดี มาผมไปเรือลาดตระเวนเลย เรือลาดตระเวนลำนี้ก็ใกล้จะแตกละ เตรียมตัว เรามาซ้ำให้ อ้าวกำ ผมยิงโดนยิงเครื่องบินแตกก่อน โอ้นี่เราเข้าระยะยิงของเรือ โอเค ผมว่าผมน่าจะอันนี้แย่ไปหน่อย เพราะว่าผมน่าจะวางตัวไปแย่ไปหน่อยครับ ไม่เรือเราจะแตกแล้ว โอเค เรือเรือเขาแตกก่อน เพื่อนยิงให้ โอเค ขอบคุณนะผม อันนี้เพื่อนปกป้องเราไว้ได้ อ่า ผมก็ลดความเร็วลงแล้วนะครับ อ๋อแล้วก็มีอีกลำหนึ่งตรงนี้ แย่ละ ผมต้องทำ damage ให้เยอะที่สุดก่อนตายละ เพราะว่าผมมีโอกาสเสี่ยงตายสูง ต้องปกป้องตัวเองก่อนตอนนี้ เขาเรียกว่าโดนล้วงไงอย่างนี้ โดนอยู่ครับ โอ้ เฉียดเฉียด ก็ได้อยู่ ก็ไม่แย่ก็ไม่แย่ก็อย่างน้อยก็ยังไม่ตายวะ <laughs> ขอต้องขอบคุณเพื่อนด้วยเพื่อนช่วย โอเค ผมอ่าผมว่าเรือตอร์ปิโดยิงโดนค่อนข้างยากถ้าไม่จ่อจริงๆผมว่าอันนี้ต้องจ่อจริงๆว่ะ มาครับไปต่อ เขาเหลือเรืออะไรอ่ะเขาเหลือเรือบรรทุกเครื่องบินเหมือนเรานะน่าจะไม่พลาดนะครับลำค่อนข้างยาวยิงโดนง่ายอยู่ ผมรอใกล้กว่านี้ก่อนใกล้กว่านี้ได้ไหม ใกล้กว่านี้ได้ไหม ใกล้กว่านี้ได้ไหมโอเคประมาณนี้สาม สองหนึ่งอันนี้น่าจะโดนเต็มๆ ปั๊บ แล้วรอดูผลงานโอ้โหผมปล่อยสี่เมตรแบบใกล้ๆระยะของคนน่าจะโดนนะครับ หนึ่งสองสามสี่โดนสามพันเก้าหกพันเก้าหกพันสามโอเคน่าจะแตกแล้วครับ เมื่อกี้โดนไปน่าจะสองสามนัดเออพอยิงโดนแล้วฟินยิงฟินอย่างเงี้ยแหละ น่าจะได้แล้วนะผมว่าเพื่อนเราน่าจะทำ damage เก็บต่อได้มัน low มากเลยนะมันเหลือนิดเดียวอะโอเคสวย เฮ้ยมัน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 อันนี้มันจริง <laughs> เฮ้ยผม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 ถ้าถ้าผมเล่นผมเล่นตำแหน่งได้แล้ว โอเคมีตำอีกตำแหน่งหนึ่งที่ผมอยากลองเล่นนะครับก็คือตำแหน่ง sniper นะครับซึ่งโดยตามปกติผมไม่ถนัดเกมยิงนะแล้วก็ยิงระยะไกลไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับถ้าเป็นเกม shooting ปกตินะแต่ว่าอันนี้มันเป็นเกมเรือนะครับซึ่งมันไม่เหมือนกันผมอาจจะยิงโดนนะครับซึ่งนะครับเราเป็น sniper มันมี smoke มาให้ด้วยนะ smoke นี่คือจะเหมือนอาจจะทำให้เขามองไม่เห็นเรือเรานะครับซึ่งค่อนข้างดีแปลว่าเราจะต้องจอดยิงนะครับผมคือจอดอยู่นิ่งคาอยู่ใน smoke แล้วก็ยิงอะประมาณนั้นแต่ว่าเราต้องรอเรือลาดตระเวน track ตำแหน่งให้เราก่อนตอนนี้เรายังไม่เห็นศัตรูเลยซึ่งผมจะเล่นในในส่วนของจุด A ก่อนแล้วกันนะข้างหน้าเราก็เป็นเรือดำน้ำนะครับที่ไปกับเรานะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปอีกนิดนึงแล้วก็ smoke นะครับเออเหมือนจะใกล้ถึงแล้วโอเคผมจะหยุดเรือนะครับแล้วก็ smoke ทิ้งเอาไว้นะครับ โอเคประมาณนี้ พอ smoke ทิ้งเอาไว้อย่างนี้ปุ๊บ กด G ทิ้งไว้ด้วยมันคืออะไรไม่รู้อะน่าจะเป็นกับดักนะครับเวลามีกระสุนอะไรยิงเข้าข้างเรานะครับ จากนั้นโอเคผม smoke เรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นก็เล็งนะครับแล้วก็ดูจากความเร็วนะครับผมว่าน่าจะประมาณนี้โดนไหม กะกะอันนี้ลองดูก่อน อุ้ยโดนหรือเปล่าวะ ถ้าไม่โดนก็เฉียดๆเมื่อกี้อาจจะไม่โดน ไปครับผมอีกนัดหนึ่ง อันนี้โดน โอเคโดนเต็มๆเจ็ดร้อย damage นะครับสองนัดไปครับรอยิงเรื่อยๆเรา smoke อยู่นะครับไม่ต้องกลัวเขาไม่ค่อยเห็นเขาไม่น่าจะเห็นเรานะครับกะประมาณนี้น่าจะโดนนะ โอ้ไม่โดนเฉียดไปนิดนึง เอ๊ะเหมือนเขาจะเข้ามาประชิดมาก รอรอรอครับอันนี้รอ reload กระสุนอยู่ โอเคกะประมาณนี้โดนน่าจะโดนนะ โดนครับผมอีกสามร้อย damage ไปยิงอะไรทีๆข้อดีคือเรา reload กระสุนได้ค่อนข้างไวนะครับเรือไอเรือ sniper เนี่ยตอนนี้เราก็ smoke อยู่ smoke มีแค่สามอันนะครับใช้ให้คุ้มจำกัดด้วย ประมาณนี้โดน ระยะนี้ต้องโดนแล้วล่ะพี่จ่อขนาดนี้ โอเค สวยอันนี้เขาเข้ามาลึกเกินไปหรือเปล่าเรือลาดตระเวนเล่นเป็นแทงเลย เรือลาดตระเวนนี่ผมน่าจะใช้ผิดกระสุนนะผมว่ามันควรใช้กระสุนเจาะเกราะป่าวะ อ่ะผมลองใช้กระสุนเจาะเกราะดูนะครับ reload แปดวิเนี่ยเราก็อยู่คา smoke ไปอย่างเงี้ยแหละแล้วเราก็ยิงนะครับทำ damage ฟรีนะครับผม ไป โดนเต็มๆเจ็ดร้อย damage โอเคก็เท่ากันดีกว่า เอาใหม่เอาใหม่โอเคทำ damage ไปครับค่อนข้างเบานะคือเรือ เรือพิฆาตมันยิงแรงกว่านี้เออไอ้ไอ้ไม่ใช่เรือพิฆาตดิเรือประจันบานอะเรือเราเนี่ยแหละเรือพิฆาตโอเคไปเหมือนเป็นตัวต่อแล้วค่อยๆต่อเรื่อยๆเจ็ดร้อย damage อ๋อแล้วก็เรือตรงนี้อีกลำหนึ่งผมว่าระยะเราผมว่าผมว่า position เราไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่วะถ้าเขาเล็งเรานี่เราตายได้อยู่นะเนี่ย โอเคต่อไปอ่าผมน่าจะยิงเรือประจันบานก่อนนะครับ เรือประจันบานหกกิโลเมตรถ้าหกกิโลเมตรน่าจะประมาณตรงนี้นะ ผมว่าน่าจะโดนหกกิโลเมตร โดนโอเคโดนสวยเจ็ดร้อย damage ไปเฮ้ยค่อนข้างแม่นค่อนข้างแม่น ค่อนข้างแม่นอยู่ โอเคเขาเขาเหลือลำสุดท้ายแล้วครับเจ็ดกิโลเมตรตรงนู้นนะครับ เออผมว่ามันน่าจะเล่นประมาณนี้แหละคือ smoke แล้วก็ยิงนะครับ อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรโอเค ก็ได้อยู่นะสำหรับใครที่อยากยิงบ่อยๆแต่ damage มันดูไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับคือเน้นตอดเน้นเรื่อยๆครับ ยิงแบบระยะไกล smoke แล้วก็ยิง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 ฟรีอะครับแต่ว่า damage ไม่ได้แรงเท่าเรือประจันบานนะครับโอเค map นี้จะมีสี่จุดนะครับคือ C เอ ดี อยู่สองฝั่งนะครับแล้วก็ B เป็นจุดที่ศัตรูได้เหมือนกับเรานะครับซึ่งผมน่าจะส่งเครื่องบินไปจุด B ก่อนแล้วก็ผมจะลองเล่นใน position ที่ปลอดภัยมากขึ้นนะครับคือผมจะไม่เข้าไปลึกมากนะครับผมจะอยู่แค่ประมาณต้นๆจุด C ก็คือแถวๆนี้แหละหรือจริงๆมันไม่ต้องขยับเลยก็ได้วะเออไอเครื่องไอเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยโอเคผมเห็นเรือลาดตระเวนของศัตรูแล้วแล้วก็เห็นเรือพิฆาตของเรือประจันบานของศัตรูแล้วเรือประจันบานเนี่ยผมว่าถ้าเก็บได้ก่อนก็ดีนะคือมันเป็นเรือที่ค่อนข้าง damage สูงนะครับมันค่อนข้างจะไปถล่มเพื่อนเราได้นะครับ เรือลาดตระเวนแปดเมตรแต่ว่าผมเดินเจอเรือลาดตระเวนก่อนก็เอาก่อนแล้วกันนะ ไปครับผม ขอจ่อๆเลย จะเข้าไปถึงไหมวะ จะเข้าไปถึงไหม โอเค engage นะครับ น่าจะได้อยู่ ปั๊บโดนไหมยังอย่างนี้น่าจะโดนนะผมว่าสักนัดหนึ่งแหละ โอเคโดนนะครับโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่เหมือนน่าจะโดนนัดหนึ่งนะไม่ก็สองนัดนะครับประมาณตรงนี้เอาใกล้อีกขอใกล้กว่านี้โอ้ตายก่อนปะเนี่ย โอเค ทันไหมไม่รู้ engage ปั๊บ โอ้โหไม่ทันผมกำลังจะกด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไปครับผม แต่ว่าเราควรโจมตีเรือที่มาใกล้เราก่อนนะเพราะว่าเราค่อนข้างสำคัญนะเราไม่ควรจะตายก่อนเพื่อนนะ เนื่องจากเราปล่อยเครื่องบินได้เรื่อยๆแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นผมจะไปด้านนี้ก่อนไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับเพราะว่าด้านนี้ดูจะเข้าถึงเรามากที่สุดนะครับเพื่อนเล็งลำไหนอยู่วะเราจะเล็งลำที่เพื่อนเล็งอยู่นะครับให้มันแตกก่อนนะครับโอเคน่าจะลำนี้นะครับ มา engage โอ้อยากยิงข้างๆมากกว่าแต่ว่าตรงนี้ข้างหน้าก็ไม่เป็นไรไป โดนไหม อยากติดตามวิถีกระสุนมากเลยเหมือนจะโดนนะนัดหนึ่งนะครับเท่าที่ผมเห็นนะครับ โอเคโดนนะครับโดนโดนโดนนัดหนึ่งนัดหนึ่งผมอยากไปยิงข้างๆมากกว่าเมื่อกี้เรายิงตรงข้างหน้ามันเลยโดนน้อยนะครับคือข้างๆคือลำเรือข้างๆมันยาวใช่ปะเออถ้ายิงไปข้างๆอ่ะจะโดนเยอะกว่า ประมาณนั้น ผมไม่ต้องอ้อมไปข้างๆเอาใหม่เฮ้ยตรงกลางเข้าอ่ะโอเคผมเก็บตรงกลางก่อนแล้วก็เอาตรงกลางเพื่อนเก็บได้พอดีโอเคสวยเป็นเรือประจันบานด้วยตอนแรกว่าจะเอาตรงกลางก่อนเพราะเป็นเรือประจันบานนะครับแต่เพื่อนชนะเพื่อนก็เป็นเรือประจันบานเหมือนกันมาเดี๋ยวผมจะเข้าข้างๆนะครับรอบนี้จะได้ยิงโดนเยอะๆหน่อย นะครับเป็นเรือลาดตระเวนสองลำเรือประจันบานหนึ่งลำนะ ลำไหนใกล้พังแล้วอะเอาลำนั้นก่อนลำนี้ติดไฟโอเคผมเดี๋ยวผมเล่นลำนี้ก่อนนะครับ Engage ปั๊บ ไป น่าจะโดนนะ ปล่อยไปได้แค่สองลูกนะน่าจะโดนสักลูกหนึ่งอยู่ ไปเราไม่ต้องไปดูหรอก โอเคเราได้เรือนี้ละมาเราได้เครื่องบินนี้แล้วไม่ใช่เรือ ไป ช่วยฝั่งนี้ก่อนครับเอาเรือประจันบานก่อนแล้วกันถ้าเอาได้ก็ดี เฮ้ยไม่โดนโอ้โหผมกดเร็วไป อ้าวพลาดโอ้โหพลาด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 คงต้อง engage ตรงนี้ละ ทันไหมเนี่ย ปึ๊บ ไป สองลูกน่าจะโดนบ้างสักลูกหนึ่ง อ่ะผมขออยู่อยู่รอดูแล้วกันโดนใช่ไหมลูกนั้นนะโดนใช่ไหมกลางเรือโอเค สี่พัน damage ค่อนข้างแรงมากนะครับโอเค ต่อไปเป็น อ่ะเรือตอร์ปิโดแบบแบบติดดาวไม่รู้มันแรงขึ้นหรอวะบินเร็วมาก โหบินโคตรเร็วเลยนี่เรือโอ้โหเรือแบบอะไรวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเร็วเกินผมไม่ทันตั้งตัวเร็วเกินไปหรือเปล่าพี่ มันยิงกระสุนอะไรอ่ะผมดูไม่ทันเลย มันเร็วเกินนะผมดูไม่ทันเลยเมื่อกี้โอเคครับผมต้องไปบังคับเรือหนีละเร่งฟูเต็มกำลังแล้วก็หันไปหาเพื่อนด่วนแล้วก็ปล่อยเครื่องบิน นะครับตอนนี้ต้องหนีละเราโดนเข้าถึงละ ไม่มีใครช่วยเราเลยเราโดนล้วง มา โดนไหมเหมือนจะไม่โดนนะ เลือดมันมีเท่าไหร่เราจะไหวไหมก่อนที่เพื่อนเราจะชนะแต่ว่าเราน่าจะทำให้เพื่อนชนะได้อยู่นะ ไปโดน โดนบ้างแหละอย่างนี้ โอเคนะครับ มา ไปเอยึดพื้นที่แล้วโอเคเรายื้อไปนะครับเขาจะไล่ยิงเราแต่เขาเหลือลำสุดท้ายแล้วเดี๋ยวทีมเราก็คงยังมาเก็บได้นะครับเราก็น่าจะชนะ มา ผมก็สู้ จังหวะนี้ไปครับนัดหนึ่ง อุ้ยโดนป่าวะเหมือนไม่โดนโอเคไม่น่าโดนนะอย่างนี้ ปล่อยเรือๆผมเลื่อนเหลือสองพันแปดแล้วภาวนาให้มันยิงเราตายช้าที่สุดผมจะหนีไปเรื่อยๆภาวนาให้เพื่อนเรายึดยึดจุดเสร็จก่อนเราตายอะ ไปปล่อยดักหน้าเลย โดน เออโดนโอเค ผมเร็วพันเจ็ดแล้วเพื่อนเร็วหน่อยเพื่อนเร็วกว่านี้ จะไม่ไหวแล้วเพื่อนยึดจุดเร็วเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ครับเหลือสี่ร้อยแล้วเพื่อนมาครับผม เหลือสิบเจ็ดละ ผมขอเน้นๆโดนไหม โอเค น่าจะ เนี่ยมากพอที่เราจะทำได้แล้วครับ เพื่อนก็น่าจะอยู่จุดจุดเสร็จนะครับ โอเค จบพอดีนะครับ <laughs> เพื่อนปล่อยเราอยู่คนเดียวเราไปตามเพื่อน แต่นั่นแหละสนุกดีครับ เป็นตำแหน่งที่ทำ damage จากระยะไกลนะคอยส่งเครื่องบินไปทำ damage นะครับผม โอเค ก็ชนะพอดีเราตายเราตายพอดีนะครับ โอเคผมขอพูดความรู้สึกนะครับ หลังเล่นนะครับผมเนื่องจากว่าผมเพิ่งเคยเล่นนะครับ ต้องพูดตามตรงว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้ชอบเรือรบนะครับ แล้วก็ไม่มีความรู้เรื่องเรือรบเลยนะครับ ไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์เรือรบเลย เป็นเรื่องที่ผมไม่สนใจนะครับ แต่ว่าผมค่อนข้างอินนะ คือผมอินกับการที่แบบว่ายิงจากระยะไกลแล้วเรายิงโดนอ่ะ เออ คือมันฟินนะครับ อันนั้นคือความรู้สึกผมนะ เพราะฉะนั้นน่ะผมมองว่าถ้าคนที่ชอบเรือรบอ่ะ ผมว่าน่าจะสนุกมากกว่าผมนะครับ คือขนาดผมไม่ชอบเรือรบผมยังรู้สึกเนี่ยผมอยากเล่นในเรือเนี่ยไอเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ย <laughs> ผมอยากเล่นเรือบรรทุกเครื่องบินอีกนะครับ อันนี้คือผมผมไม่ชอบเรือรบแล้วนะครับ คือผมไม่ชอบเรือรบแล้ว ผมก็ยังรู้สึกว่าชอบเล่นนะ เพราะนั้นถ้าใครที่ชอบเรื่องเรือรบหรือว่าศึกษาประวัติศาสตร์เรือรบอยู่แล้วเนี่ยอยากเล่นอะไรเนี่ยที่มันเป็นประมาณเนี้ยแต่เป็นในเวอร์ชันของเรือเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ World of Warships นะครับอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับกรอกโค้ดนะครับแล้วก็กดลิงก์ที่อยู่ตรงใต้คลิปผมนะครับมีแจกของนะครับสำหรับใครที่จะเล่นใหม่นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆนะครับไปละบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ